สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ มา เริ่มแกะกันเลย น่าจะเป็นหูแมวแน่เลยค่ะ เสียง มีกระดิ่งด้วยอะแกะ อุ้ยเลอะเนี่ย อันนี้เราเซ็นเซอร์ไว้เร็วนะ เบิกเองนะเนี่ย นั่งลงนะคะทุกคนเมื่อยค่ะ น่าจะอาจจะไม่เห็นของอาจจะไม่เห็นหน้าเราก็ตามนะคะเพราะหน้าเราไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น อุ้ยเลอะ เปิด เอ้ยเปิดไม่ออก นี่ แบบนี้ อุ้ยเลอะ ดูการ์ดกันก่อนค่ะ เหมือนสติ๊กเกอร์ มา หูแมวจริงๆด้วย ฝนตกอยู่ ตกแล้วแหละ หูแมวสีดำ แกะ กรรไกรนะคะ กรรไกร มายืนเลย นี่น้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้องเหมือนไม่ใช่หูแมวเลยอ่ะ น้องเหมือนไม่ใช่หูแมวเนี่ย นี่ ปรับได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปรับไปบนสุดเลยนะ บนสุด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปรับล่างสุดก็จะเป็นแบบนี้นะหูตก หูตก นี่แล้วก็ใส่ แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ โอ้นี่จัง แค่นี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรอีกก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย